สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คนนะคะมื้อนี้ค่ะกับพบกับนิดานะคะบ้านสวนของขวัญเฮาค่ะพ่อพี่น้องค่ะ ปัญหาเรื่องยุงยังบ่เบิดนะคะ ช่วงนี้กะหน้าฝนนะคะ ปลายฝนต้นหนาวเนาะ ปัญหาเรื่องยุงยังบ่เบิดค่ะพ่อพี่น้องค่ะ อยู่คอกงัวของนิดาก็มีวิธีกำจัดยุงนะคะให้งัวเนาะที่แบบยามมื้อแลงนะยุงหลายแฮงค่ะพ่อพี่น้องค่ะยามนิดามานอนเฝ้างัวจั่งซี้ค่ะ คือแบบยุงหลายแฮงนะคะ มื้อนี้นิดาบ่ได้มาขายของนะคะพ่อพี่น้องค่ะ ไม่ได้มาขายของนะคะ เข้ามาเบิ่งนะคะพ่อพี่น้องค่ะ นี่นะคะพ่อพี่น้องค่ะ ตัวนี้นะคะ นี่คือ เครื่องดักยุงนะคะ เครื่องดักยุงอยู่ที่บ้านสวนของขวัญเฮานะคะ ที่นิดาใส่แล้ว เห็นผลนะคะพ่อพี่น้องค่ะ ก็เลยอยากนำมาแชร์ให้พ่อพี่น้องนะคะ บ้านเฮาเนาะผู้เลี้ยงงัวนะคะ ที่แบบคอกงัวหลายๆคอกงัวยุงหลายๆนะคะ ยุงหลายๆเนาะ คอกงัวนิดาก็ยุงหลายแฮงค่ะยามมื้อแลงนี่คืองัวนอนบ่ได้เลยค่ะพ่อพี่น้องค่ะ นี่ค่ะจะเป็นแบบเป็นเครื่องแบบนี้เนาะค่ะ นี่จะเป็นสายแบบเสียบไฟค่ะพ่อพี่น้องค่ะ ข้างในเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบหลอด black light เนาะ นี่ค่ะ หลอด black light เนาะค่ะ แล้วก็จะมีแบบ นี่ค่ะ พัดลมนะคะสำหรับดูดนะคะ ยุงดูดแมลงเนาะ หลอด black light ตัวนี้ก็จะเป็นหลอดล่อยุงล่อแมลงนะคะพ่อพี่น้องค่ะ นี่ แล้วก็จะมี พัดลมดูดนะคะ เข้ากระเสียบตอนยามคะแลงเนาะ แล้วก็อันนี้ดาลืมไปนะคะ ก็จะมีถุงผ้านะคะ ถุงผ้าบางๆนะคะ ถุงผ้าที่เป็นแบบนี้เนาะ เข้าไว้ถ่าใส่โตยุงนะคะ นี่เนาะ เขาก็ใส่แบบนี้ค่ะ แล้วก็ยามมื้อแลงเขาก็ห้อยไว้ค่ะ เปิดไฟแล้วก็แขวนไว้เนาะ จะเป็น เดี๋ยวนะนี่ดา นี่ค่ะ จึ๊บ <laughs> หลายท่านอาจจะเคยเห็นนะคะ อาจจะเคยเห็น อาจจะ เคยหูอยู่นะคะ แต่ว่ามื้อนี้นี่ดามาเอาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ จะเป็นรูปแบบลักษณะแบบนี้นะคะ หลักการของเขาก็คือแบบว่า หลอดแบล็คไลท์นี่ก็จะล่อแมลงล่อยุงนะคะ เขามาแล้วก็จะมีพัดลมเนาะที่ดูดนะคะ ดูดยุง ลงมาในถุงผ้าเนาะหลอดมานะดูดยุงลงมาในถุงผ้าเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะบ่สามารถออกได้เนาะแล้วยามนั้นเขาก็ นี่แหละค่ะ มัดปากไว้แบบนี้เนาะเดี๋ยวมื้อแลงนะคะนิดาจะเสียบ ไฟเนาะนิดาจะเสียบไฟเบิ้งแล้วก็ เข้ามาเบิ่งกันนะคะ ว่าผลลัพธ์จะออกมาได้แบบใดนะคะ อยู่ของว่าของนิดานะยุงหลายหลายนะคะพ่อพี่น้องค่ะ ค่ะเช้านี้นะคะนิดาพามาเบิ่งผลงานนะคะ เจ้าตัวดัก ยุงนะคะนี่ค่ะพ่อพี่น้องค่ะ มื้อคืนนะคะไฟนิดาดับก่อนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเอาลงมาเบิ่งนะคะ นี่ค่ะพ่อพี่น้องค่ะ เบิ่งเลยนะคะนี่ค่ะเบิ่งยุงยุงทั้งนั้นนะคะนี่ค่ะก็อาจจะมีแมลงนำนะคะ ยุงนะคะ คือแบบหลายค่ะอีหลีค่ะพ่อพี่น้องค่ะ วันค่ะ โอ้ ไปลองซูมเข้ามาใกล้ๆดินั่นค่ะพ่อพี่น้องค่ะ คือแบบถ้าเฮามีโตนี่จัก2-3โตเนาะไอ้เครื่องดักยุงนี่เนาะค่ะเฮาก็วางไว้เป็นจุดเป็นมุมๆนะคะพ่อพี่น้องค่ะ กระดักได้หลายนะคะ ว่าเฮาจังสิได้นอนนะคะพ่อพี่น้องค่ะว่าซั่นเนี่ยยุงกวนงัวนะคะพ่อพี่น้องค่ะเบิ่งค่ะ มันหลายค่ะอีหลีค่ะพ่อพี่น้องค่ะ นี่นิดามีเครื่องเดียวกะ ได้อยู่นะคะได้หลายจังสีนะคะตอนนี้ดากะจะ ได้เอาลงไปให้ปลานะคะพ่อพี่น้องค่ะซ้ายนิดากับน้ำหลายแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาลงไปให้ปลานะคะเขามาคักค่ะพ่อพี่น้องค่ะ นี่นะคะ จริงๆแล้วต้องเวลาเอาให้ปลาต้องจุ่มก่อนนะคะพ่อพี่น้องค่ะ เพราะว่า ถ้าว่าเปิดออกเลยอ่ะ ยุงเขาก็จะบินออกนะคะ เขาข้างในตายนะคะพ่อพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ นี่ดาก็จะจุ่ม จะข้าวนึงเนาะ เขาต้องจะได้เทให้ปลานะคะ เพราะว่าถ้าเขาเปิดออกเลยอ่ะ ยุงที่โตที่เขาบ่ทันได้ตายอะค่ะ เขาก็จะ บินออกนะคะ นี่ละค่ะ นี่ก็เป็นการดักยุงนะคะ อีกวิธีหนึ่งเนาะของบ้านสวนของขวัญเฮานะคะพ่อพี่น้องค่ะ บ่ว่าจะเป็นการกางมุ้งให้ยุงกางมุ้งให้งัวก็ดีนะคะ การฉีดน้ำส้มควันไม้อย่างที่นิดาได้ แชร์ให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะหรือว่าจะเป็นการ ใส่ ไฟนะคะ ไฟเหลืองไฟไล่ยุงเนาะหรือว่าจะเป็นการแบบก่อไฟดังไฟ ควันนะคะ ไล่ยุงก็ดีคือกันนะคะ และนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเนาะที่เฮาก็ใส่ได้นะคะพ่อพี่น้องค่ะใส่ได้ผลดีเลยนะคะคุณค่ะ เบื้องหน้ามีแต่ยุงนะคะพ่อพี่น้องค่ะคุณค่ะ หลายแห้งค่ะ นี่ จะนี่ด่าก็ได้อาหารปลาพร้อมนะคะแล้วเฮ็ดแบบนี้นะคะ แล้วก็ได้ไล่ยุงให้งัวพร้อมนะคะ ยุงหลายแห้งค่ะงัวนี่ดาบ่ได้นอนเลยนะคะพ่อพี่น้องค่ะ <laughs> โอ้ ออกไม่หมดนี่ นะคะปลานี่ดาก็เริ่มมาแล้วนะคะเขาก็จะเริ่มรู้แล้วนะคะปลาก็สิมานะคะ หลายคักว่าค่ะพ่อพี่น้องค่ะ <laughs> นี่ละค่ะก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเนาะอยู่บ้านสวนของขวัญเฮานะคะ เพื่อพ่อพี่น้องนะคะ จะ เอาไปแขวน ไว้คอกงัวนะคะ ถ้าคอกงัวของพ่อพี่น้องนะคะ ใส่วิธีใดเนาะกับเว้าสู่กันฟังนะคะคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะพ่อพี่น้องค่ะเว้าสู่กันฟังเนาะแชร์ประสบการณ์ ไปนำกันนะคะพ่อพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะนิดากะได้เอาวิธีนี้ละค่ะ การดักยุงนะคะ ด้วยเครื่องดักยุงนะคะมาให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งได้รับชมนำกันนะคะก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งให้นิดานำเด้อค่ะ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะนิดากะจะขอลาพ่อพี่น้องไปก่อนนะคะมื้อนี้ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ